ครับผมพรรณช่างมองท่าตูมครับมันสิขออนุญาตนำเสนอสินค้า นี่คือตะข่ายเกรด A หน้าเดียวนะครับผมขนาด N 011 4เซน4 4เซน25 ตาความยาวมาตรฐาน 180 เมตรครับผมมาเมืองว่าเนื้องานกลางออกแล้วมันสิเป็นยังไงครับ บักป้อมแดงครับ บักป้อมแดง ครับออกมากับสิประมาณนี้นะครับผมเวลาปล่อยเวลากลางนะ ความยาวมาตรฐานโรงงาน 180 เมตรนะครับผมลุ่มสำเร็จใส่งานจริงแบบนี้แล้ว ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 80 เมตรโดยประมาณนะครับผม เพราะว่าเขาสิสู้ข้าวหลามตัดนะครับผมเลี่ยงโตเป็นข้าวหลามตัด ความยาว 180 หมายถึงตาหนึ่ง4เส้นต้องเหยียดตรงจังซี่นะครับ ซึ่งมันบ่หมานนะครับปลาบ่ติดนะครับเขาก็เลยย่นให้มาอยู่ตามสูตรนี้ครับข้าวหลามตัดประมาณนี้ปลาส่วนแล้วมันสิยืดหยุ่นได้นะครับผม จะเป็นที่มาของความยาว 180 เมตรลุมสำเร็จใช้งานจริงอยู่ที่ 80-90 เมตร โดยประมาณนะครับผมตะกั่วเป็นตะกั่วหนีบนะครับผม เหมาะสำหรับใส่น้ำตื้นนะครับซีเส้นปลาขาวปลาดุกปลาขะแยง ปลากระบอกนะครับลงได้ทั้งน้ำทะเลหรือว่าสิเป็นน้ำจืดทั่วๆไปครับได้หมดนะครับขอเป็นน้ำตื้นแน่ครับผม ขนาด 4.0 ความลึก 25 ตานะครับ มีตั้งแต่ 20 ตา 25 ตา 30 40 50 แล้วแต่พี่น้องท่านไหนสนใจครับ อยากได้ตื้นได้เลิกเท่าใดก็ สั่งมาครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง จัดส่งทั่วประเทศครับ นี่คือพรรณช่างมองท่าตูมตาข่ายเกรด A หรือผมให้ฉายาใหม่คือ บักป้อมแดงครับ ของแท้แน่นอนป้อมแดงครับ พรรณช่างมองท่าตูมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ก็แล้วกันเด้อครับสบายดีครับ